สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถนะคะมื้อนี้ก็สิมาเว้าบันฟังนะคะพี่น้องว่าออกรถไถมาต้องเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะหนึ่งพี่น้อง มีปัญหาอย่างแน่ถามว่าบ่เบิดกะซอยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ พี่น้อง อันนี้คือปัญหาที่เราเจอนะคะหนึ่งโกงไร่พี่น้องโกงไร่นี่ หน้าสิบไร่ว่าแปดไร่เนาะพี่น้องบัดลงทะเบียนหน้าบอกว่าสิบสองไร่พูดกละนาย สอง เงินเส้น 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 แต่กับปัญหาอย่างอีกแน่พี่น้อง ก็มีหลายปัญหาแต่หลักๆคือ สองปัญหานี้เนาะพี่น้องแก้ยาก เงินเซ็น เซ็นได้นะคะ ถึงระยะเวลากำหนดต้องจ่ายนะคะฮอดเดือนสิบสองเพราะว่ากำหนดกันเนาะ นัดกันว่าเออจ่ายเดือนสิบสองเขาขึ้นเล่าแล้วกะต้องจ่ายเดือนสิบสองอันนี้เดือนสิบสามยังบ่ทันจ่ายอยู่พี่น้อง ก็แบบนี้ก็มีนะคะ ปัญหาหลักๆนะคะ คือ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องแล้วก็มีอีกหลายปัญหานะคะสำหรับคนที่ ออกรถไถมาจะได้เจอ แต่อันนี้คือปัญหาหลักเลยนะคะ พี่น้อง เออ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงเพียงแค่นี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนำด้วยพี่น้องเด้อ